The Agency Sport Recruit นะครับ วันนี้นะครับเรามี แขกรับเชิญนะครับ ซึ่งเป็นถึงอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญ กีฬา ของเอเชียนเกมมาพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยครับ ก็ สวัสดีครับเอ็ดได้ยินไหมครับผมเชิญ
ได้ยินครับสวัสดีสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
ได้เลยนะ ครับผม ครับเอสก็ขอเชิญแนะนำตัวเลยครับโอเคด้วยที่เรา
ครับ
เชิญมานะครับ ก็อาจจะอยากสอบถามนะครับ ประวัติส่วนตัวของ ทาง เอสนะครับ ว่า ประวัติความเป็นมาของ วิทยากรของเราเป็นแบบไหนนะครับ ก็คืออาจจะต้องรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ได้ครับต่อลาภ เสฏฐโสธรนะครับเป็นอดีตนักว่ายน้ำ ทีมชาติไทยเคยไปแข่งซีเกมเอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกเกมครับ
ครับผมเห็นไหมครับ ก็วันนี้วิทยากรของเรานะครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ ซึ่งได้เหรียญ ทองมาด้วย แล้ว
ครับ
อาจจะมา แบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ อาจจะมาแนะนำในเรื่องของแรงจูงใจในการเป็นนักกีฬา ของตัว เอสเองนะครับ เพื่อ
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักกีฬา ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่ายน้ำนะครับ
ครับผม
ก็อาจจะ อยากจะสอบถามเลยครับว่า แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่ม รู้จักกับกีฬาว่ายน้ำเนี่ยมีเป็นมายังไงบ้างครับ มี อะไรเป็นแรงจูงใจและแรงบันดาลใจบ้างครับ
คือตอนแรกเนี่ย ผมไปเรียนว่ายน้ำคือที่บ้านแค่อยากให้ว่ายน้ำเป็นเฉยๆยังไม่แบบคือไม่ได้มีความคิดเริ่มเป็นนักกีฬาหรืออะไรเลย
ครับ
แล้วก็คืออยากให้ผมกับน้องเนี่ยว่ายน้ำเป็นก็เลยส่งไปเรียนว่ายน้ำทีนี้ พอไปว่ายน้ำเนี่ยสระที่ผมไปเรียนเนี่ยมันมีตอนรอบเย็นเนี่ยมันจะมีนักกีฬามาซ้อม ทุกวันทุกวันทีนี้โค้ชที่เขาสอนนักกีฬาเนี่ยเขาเห็นว่าแบบเอ้ยสองคนนี้มาว่ายน้ำทุกวันเลยแล้วก็แบบเออว่ายเป็นแล้วดูมีแววก็เลยชักชวนเข้าทีมหลังจากนั้นผมก็มาซ้อมกับเขาทุกตอนเย็นนะครับตั้งแต่ประมาณสักตอนนั้นผม5 ขวบครับ
ก็แสดงว่าเราใช้ สิ่งที่แรกๆคือเราอาจจะยังไม่รู้เลยว่ากีฬาว่ายน้ำจะคืออะไรจะทำยังไงได้ใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช
ถูกการชัก่ชวนจากโค้ชที่เขาเห็นว่าเอ๊ะเรามาซ้อมเรามาว่ายน้ำกันอยู่
ใช่เรามาเรียนว่ายน้ำใช่ครับใช่ครับ
เรามาเรียนว่ายน้ำอ๋อครับผม ก็ถือว่าลักษณะคล้ายๆกับว่าเอ๊ะแม่โค้ชก็เห็นว่าเอ๊ะน้องคนนี้ ดูท่าทางจะมีแววนะก็เลยลองชวนมาทดลอง
ใช่ครับ ครับผม
ฝึกฝน วิธีการอย่างถูกต้องนะครับ ในเรื่องของการว่ายน้ำใช่ไหมครับผม
ครับ
ทีนี้พอหลังจากนั้นได้เริ่มฝึกซ้อมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นมายังไงครับ ถึงได้ติดทีมชาติเลย
คือพอผมฝึกซ้อมตอนเริ่มฝึกซ้อมเนี่ยผมก็ เริ่มเหมือนมีแข่งก็แข่งแบบเด็กๆทั่วไปอย่างเงี้ยครับแข่งก็ได้ชนะบ้างแพ้บ้างไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ พอแข่งไปเนี่ยผมก็ตะเวนแข่งไปเรื่อยๆแล้วก็ จน ตอนผมเริ่มแข่งสักประมาณ6 ขวบจนถึงสักประมาณ10 ขวบเนี่ยผมเริ่มติดทีมชาติชุดเยาวชนก่อนคือแบบ
โอ้โหแสดงว่า
แข่งกันในอาเซียนเนี่ยครับ
ครับ
ก็เป็น ทีมชาติชุดเยาวชนหลังจากนั้นคือพ่อแม่ก็เห็นว่าแบบเอ้ยเรามีแววก็เลยค่อนข้างสนับสนุนด้วยแล้วก็ว่ายมาเรื่อยๆ
อืม
จนผ่านไปจนผมติดทีมชาติครั้งใหญ่ครั้งชุดใหญ่ครั้งแรกที่ไปแข่งซีเกมที่เชียงใหม่ตอนนั้นผมประมาณ10
ครับ
14 15ครับ
โอ้โหครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับ
การเป็นนักกีฬาทีมชาติครั้งแรก
ครับผม
นะครับผมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับโอ้ระดับนานาชาติเลย
ครับ
นะครับพอเรา <coughs> เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องการฝึกซ้อมและการเรียนครับ
ก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาคือพ่อ คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยจะเน้นเรื่องการพักผ่อน แต่ว่าการบ้านต้องเสร็จเวลาซ้อมต้องไม่เสีย
อืม ครับ
คือตอน พอผมเริ่มขึ้นมัธยมตอนนั้นผมเรียนกรุงเทพคริสเตียน
อ่าครับ
ซ้อมที่สระโรงเรียนเลยคือทุกเด็ก ในทีมกรุงเทพคริสเตียนทุกคนเนี่ยก็จะซ้อมที่สระโรงเรียน พอซ้อมเสร็จ
อืม ครับ
ก็จะรีบแต่งตัวเข้าห้องเรียนเลยคือมันไม่ต้องเดินทางไงครับคืออยู่ ว่ายเสร็จว่ายที่โรงเรียนอยู่แล้ว พอเสร็จแล้วก็เข้าห้องเรียนได้เลยพอเลิกเรียนปุ๊บ มันจะมีเวลานิดนึงคือเลิกเรียนประมาณ3 โมงครึ่ง มันจะมีเวลาทำการบ้านนิดนึงเพราะเวลาซ้อมตอนเย็นเนี่ยจะเริ่ม5 โมง ผมก็จะแบบทำการบ้านให้เสร็จตอนนั้นแล้วก็
อืม
พอซ้อมเสร็จเนี่ยสัก5 โมงถึง1 ทุ่ม ก็ ผมก็จะมีถ้าการบ้านไม่เสร็จก็จะมาเก็บหลังจากนั้นนิดหน่อยกลับบ้านกินข้าวแล้วก็มานั่งทำการบ้านนิดหน่อยแล้วก็พ่อแม่ผมจะให้พักผ่อนให้เยอะเพราะตอนเช้าผมก็ต้องซ้อมอีกอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหแสดงว่าซ้อมเช้าเย็นเลยถูกไหมครับ
ครับ ซ้อมเช้าเย็นเลยใช่ครับ
โอ้โห ซ้อมหนักกว่ากีฬาประเภทอื่นๆมากๆเลย
<chuckles> ใช่แต่ว่าตอนประถมก็ยังซ้อมเย็นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอขึ้นมัธยมก็เริ่มมีเช้าเย็น
อ่าครับผม ครับ โอ้ทีนี้หลังจากโอเคเนี่ยโอเคเราแบ่งเรื่องการเรียนกับการฝึกซ้อมได้ลงตัวแล้วเนี่ยทีนี้วิธีการอย่างที่เมื่อกี้
ครับ
คุณเอสบอกว่าโอ้โหเรื่องการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ใช่ไหมครับเรื่องอาหารการกินด้วยโภชนาการขอ
ครับ อาหารการกินด้วยใช่ครับ
งนักกีฬามันก็จะต้อง มากกว่าคนปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เลยไหมครับกินจะได้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ ดูแล้วใช้กำลังงานในการฝึกซ้อมมากมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือ
ครับ
สิ่งที่ทางเอสเนี่ยเน้นย้ำว่าโอเคต้องกิน พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ ให้เพิ่มเติมให้
กินอาหารใช่แต่ว่าผมว่าเมื่อก่อนน่ะคือเรื่องอาหารการกินเนี่ยคือเรา ยังไม่ได้พัฒนาเหมือนตอนนี้คืออย่างเมื่อก่อน
อืม
ผู้ปกครองก็จะเข้าใจว่าถ้าซ้อมหนักใช้แรงเยอะก็จะต้องกินพลังงานนี่คือแป้งแต่คือ
อืมครับ
ถ้าอยากโตก็ต้อง เราอยากสูงก็ต้องกินโปรตีนกินนมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือ
ครับ
ผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือ เรายังไม่ได้กำหนดสัดส่วนที่แน่นอนคือเราแค่รู้ว่าใช้พลังงานต้องกินแป้งแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องกินไปเท่าไหร่เราใช้พลังงานเท่าไหร่คือเหมือนมันยังไม่ละเอียดเท่าตอนนี้ครับผมว่า
อื ม อาๆๆครับ
เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาแต่ว่า ก็ถือว่าดีสมัยก่อน <laughs> เพราะว่าก็ผมกับน้องก็สูงมาได้แต่ว่า
อืมครับ
คือพอมาตอนเนี้ยแล้วเรารู้สึกเลยว่าทุกวันนี้มันพัฒนาไปเยอะนะเรื่อง
ครับ
วิทยาศาสตร์เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผมซึ่งพอหลังจากโอเคเราเรื่องกินเรื่องอะไรเตรียมความพร้อมสู่ทีมชาติแล้วทีนี้
ครับ
อยากให้แชร์ประสบการณ์ในการไปแข่งขันทีมชาติหน่อยครับว่าหนึ่งมันมีความตื่นเต้นมันมีความกดดันยังไงบ้างแล้วก็รู้สึก ยังไงที่เป็น เขาเรียกว่าโอ้โหแทบจะเป็นความหวังของทีมชาติไทยในตอนนั้นเลยอะครับ
กดดันไหม ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับเวลาที่ สมาคมเขาตั้ง เมื่อก่อนเวลาจะไปแข่งเนี่ยสมาคมเขาจะตั้งความหวังไว้ว่า กีฬาชนิดนี้สมมติว่ายน้ำหวังไว้กี่เหรียญทอง
กี่เหรียญอืมครับ
จากใครกี่เหรียญคนนู้น คนนายเอกี่เหรียญนายบีกี่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ครับ
พอมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราพลาดไปเนี่ย คนอื่นมันจะต้องไปทำชดเชยมาเผื่อเราอย่างนั้นนะครับ
อืมครับ
คือมันก็ค่อนข้างจะกดดันเหมือนกันเพราะว่าถ้าพลาดเป้าไปมันก็หมายถึงแล้ว สุดท้ายแล้วสมาคมไม่ได้ตามเป้ามันก็หมายถึงล้มเหลว
อืมครับก็
อืม มันก็เลยค่อนข้างกดดันพอสมควรครับ
เลยกด ครับผมในณอายุเราเวลานั้นด้วยถูกไหมครับก็เห็นว่าโอ้โหติดทีมชาติใช่ครับทีนี้โอเคก็คือแต่ในการแข่งขันครั้งนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อ่าใช่ครับ ประสบความสำเร็จครับ
ก็โอ้โห ถือว่า เราทำเหรียญมาให้กับทีมชาติไทยได้เลยแล้วก็พอ <coughs> ใช่ไหมครับก็ถือว่า
ครับ
เขาเรียกว่า คลายความกดดันใช่ไหมครับว่าโอเคเราทำได้ตามเป้าแล้วโอเคครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
<laughs>
นี่โอเคพอเราเริ่ม ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราตั้งความหวังไว้ยังไงครับเราตั้งเป้าอะไรไว้ยังไงครับเอสครับลอง ช่วยเล่าตรงนี้ให้นิด
ผมตั้งเป้าไว้แค่เอเชียนเกม เพราะว่าผมอะไม่เคยส่วนตัวผมเองอะผมไม่เคยคิด
อืม
ว่าจะต้องได้เหรียญทองโอลิมปิกเลยอย่างเงี้ยคือผมค่อนข้างรู้ตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะผมได้ผมไปซ้อมอยู่เมืองนอกด้วยแล้วผมซ้อมกับคนที่เขาเป็นแชมป์โลกเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเวลาเราก็รู้ว่าเวลามันค่อนข้างห่างกันเยอะแล้ว คนไทยกับตอนนั้นคนออสเตรเลียเนี่ยมัน <tsk> เรื่องกีฬา ฝีมือเรื่องอะไรเงี้ยมาตรฐานมันค่อนข้างต่างกันเยอะแต่ผมตั้งเป้าไว้ที่เอเชียนเกมว่า
ครับ
ตอนนั้นมันแข่งที่เมืองไทยด้วยพอดีไงครับ
อ่าครับใช่ครับ
แล้วก็ ก็อยากได้สักอย่างน้อยก็ขอหนึ่งเหรียญทองเอเชียนเกมก่อนที่เราจะเลิกว่ายไปเพราะว่า หลังจากเนี้ยสูงสูงกว่าเอเชียนเกมคือไม่มีแล้วก็คือโอลิมปิกแล้ว
อืมครับ
ผมก็เลยตั้งเป้าไว้ที่เอเชียนเกมครับ
โอ้แล้วก็ทำได้ด้วยใช่ไหมครับผม
แล้วก็ทำได้
อ่าครับผม
ใช่แต่ผมค่อนข้างจะเลิกเร็วเพราะว่าพอผมได้ตามเป้าเนี่ยผมก็เหมือนแบบ มันก็ถือว่าได้ตามเป้าแล้วมันไม่ท้าทายต่อไปแล้วเพราะเลเวลต่อไปคือโอลิมปิกซึ่งเราไม่ได้หวังไว้
ครับ
ผมตอนผมเลิกตอนอายุ19
อืม
ซึ่ง ส่วนใหญ่มัน สำหรับนักว่ายน้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับ
ครับ แล้วพอโอเคครับหลังจากนั้นพอ โอเคเราประสบความสำเร็จตามที่เรา ตั้งเป้าไว้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ทางคนนี้เนี่ยได้เห็นว่าเปิดโรงเรียนสอนว่ายน้ำด้วยซึ่งเอาจะเอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ได้รับมาเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับน้องๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ครับลองช่วยอธิบายว่าโอเค
แต่ว่า
เป็นยังไงบ้างของ
เอ อได้ครับคือเวลาสอนแบบพวกเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อย คือเหมือนกับว่าผมจะไม่ค่อยสอนให้เขาเน้นแต่เรื่องชนะอย่างเดียวเพราะว่า
ครับ
ผมคิดว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเริ่มว่ายน้ำเนี่ยอยากให้ สนุกก่อนเพราะปัญหาหนึ่งของเด็กไทยเลยคือผมคิดว่าเด็กไทยเนี่ยเลิกว่ายค่อนข้างจะเร็วเหมือนกับว่าตอนเด็กๆเนี่ย
อืม ครับ
ค่อนข้างจะกดดันแล้วแบบอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ปกครองสนุกในการที่แบบ
ผู้ปกครอง
แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ได้ไปแข่งกันได้ไปเชียร์กันอยากให้ลูกชนะสนุกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เชียร์ อืม ครับผม
พออยากชนะอยากชนะเนี่ยมันจะมากดดันเด็ก เวลา ของเมืองนอกเนี่ย กับเด็กเด็กไทยกับเด็กเมืองนอกเนี่ยไม่เหมือนกันตรงที่เด็กเมืองนอกเนี่ย กว่าเขาจะเก่งกว่าเขาจะว่ายน้ำแบบจริงๆจังๆเนี่ยน่าจะแบบ10 ขวบแต่ของไทยเนี่ย
อืม
ทัก4-5 ขวบนี่ก็เอาจริงเอาจังกันละคือผู้ปกครองค่อนข้างจะจริงจังกันเร็วแล้วเด็ก อายุเฉลี่ยเนี่ยจะเลิกว่ายเร็วกว่าเด็กเมืองนอกเยอะ เวลาผมมาสอนเนี่ยผมก็เลยอยากให้เด็กเด็ก สัก6-7 ขวบเนี้ยเอาแค่ว่ายได้ท่าที่ถูกต้องก่อนยังไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไปอย่างนั้นนะครับ แล้วพอ basic ดีเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยถ้าคนไหนจะจริงจังทางเรื่องว่ายน้ำเนี่ย
อืม
คือเขามี basic อยู่แล้วไงครับ
อ่าครับ
เขาก็ เขาสมมติว่าเขาจริงจังโอเคมีแววพ่อแม่สนับสนุนและเด็กชอบด้วย ทีเนี้ยมันจะได้เปรียบและเขาจะไม่เลิกว่ายเร็ว
อืมครับ
คือเหมือนกับว่ากว่าที่เขาจะไปจริงจังมันก็10ขวบแล้วเขาก็
เขาจะมีความชอบก่อนสนุกใช่ไหมครับกับการฝึกซ้อม
ระยะระยะ ใช่ ระยะเวลาที่เขาจะเล่นกีฬาได้เนี่ยกีฬาว่ายน้ำได้เนี่ยมันก็จะยิ่งยาวออกไปดีกว่าที่เขาจะมาเริ่มจริงจังตั้งแต่แบบเล็กๆเลย5 ขวบ6 ขวบแล้วพอว่ายไปสัก13 14เขาก็แบบเริ่มเบื่อแล้วอย่างนั้นนะครับ
อืมครับ
ทุกครั้งที่ผมสอนผมจะค่อนข้างเน้นเรื่องนี้ผมแล้วก็ จะไม่ได้เน้นเรื่องชนะจะเน้นเรื่องผมจะเน้นเรื่อง stroke เรื่องว่ายท่าว่ายทักษะอะไรให้ถูกต้อง ผมจะเน้นเรื่องนี้มากกว่าเวลาผมสอนนะครับ
ครับผมก็แรกเริ่มจากให้มีความสนุกกับการฝึกซ้อมให้สนุกกับการ
ใช่ใช่ครับ
ได้ว่ายน้ำของเด็กๆนะครับก็คล้ายๆกับกีฬาหลายๆประเภทที่
ใช่ครับ
ให้เขารู้สึกว่าเขามาเล่นด้วยความชอบความรักที่เขาเลือกเล่นกีฬาประเภทนั้นๆเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ก็ดูแล้วมัน เราพอเราได้มาประสบการณ์สอน อะไรที่อยู่กับเด็กๆเนี่ยแล้วเราก็จะมองเห็นว่าให้เด็กเขา
ครับ
มีความรักความชอบในกีฬาที่เขาเลือกใช่ไหมครับก็เลยมันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่เขาจะเติบโตไปในสายของกีฬาประเภทที่เขาเลือก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นข้อที่ดีมากเลยครับก็ คงจะ อาจจะต้องฝากถึงผู้ปกครองว่าโอเคเราลองมองว่า น้องๆที่เข้ามาเลือกเล่นกีฬาเนี่ยเราอาจจะสนับสนุนให้เขา มีความชอบในกีฬาประเภทนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งไปกดดันคาดหวังนะครับกับเขาตั้งแต่เด็กๆควรจะ อย่างที่เอสบอกว่าควรจะฝึกแค่พื้นฐานให้เขารู้วิธีการให้ถูกต้อง เพื่อที่จะเป็น
ใช่ครับ
เบสิกพื้นฐานของเขาไปในอนาคตก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปสนับสนุนเขาในส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นครับเพื่อจะเป็นนักกีฬาที่ดีต่อไป
ครับ ครับ
อ๋อครับผม ดีเลยครับแล้วก็ทีนี้ โอ้พอเห็นว่า เปิดโรงเรียนสอนเนี่ยตอนเนี้ยเปิดอยู่ที่ไหนครับเห็นว่าไปเปิดอยู่
ตอนนี้เหมือนผมเป็นอิสระมากกว่าคือใครอยากเรียนเนี่ยติดต่อมาทางผมได้เลยแล้วก็
ครับ
สถานที่เนี่ยผมไม่จำกัดอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมมีที่ประจำแต่ทีเนี้ยการที่ สอนว่ายน้ำแล้วมีที่ประจำเนี่ยคือมันไม่ค่อยสะดวกตรงที่ว่า เอ อบางคนบ้านไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเราจะสอนได้ไม่แค่ไม่กี่คน
อืมครับผม
ตอนหลังเนี่ยคือผม จะให้เขาจับกลุ่มมาใครอยู่ใกล้กันจับกลุ่มมาเรียนจะเรียนที่สระคอนโดสระที่บ้านตัวเองซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กบางคนจะมีสระที่บ้านตัวเองแล้วก็จะชวนเพื่อนมาจอยกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมอืม
อ่าครับ แล้ว
ก็แสดงว่า
การสอนอย่างเงี้ยมัน ผมว่าตัวผมเนี่ยคือไปที่ไหนก็ได้เนี่ยแล้วมันสะดวกกว่าคือมันสอนเด็กได้ ทั่วกรุงเทพอะครับยังไม่มีต่างจังหวัดแต่ว่า
อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเวลากระจุกอยู่ที่เดียวเนี่ย มันเด็กที่มาเรียนเนี่ยจะเป็นเฉพาะเด็กแถวๆนั้น
อืมครับผม
แล้วบางคนที่เขาอยากเรียนกันเร็วกับเราจริงๆแต่เวลามันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็ไม่เรียนใช่ครับ
เวลาเดินทาง มันมีเงื่อนไขของเรื่องเวลาการเดินทางของเด็กหลายๆคน อืม
ใช่ครับ
ในพื้นที่ครับผมตรงนี้พอเข้าใจ
ครับ
คงจะ ถ้าผู้ปกครองนะครับสนใจเดี๋ยวอาจจะให้ ติดตามทางข่าวสารทางของทางเพจเอสได้เลยนะครับ
ครับ
ครับผมทีนี้มุมมองกีฬาของไทยกับ ของต่างชาติที่เอสเคยพูดไว้เนี่ย ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยอย่างที่เอสบอกว่า ได้ไปฝึกฝนกับ นักว่ายน้ำที่ต่างประเทศซึ่งของเขาเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นกีฬาที่เขา เรียกว่าครับยืนอยู่ในแถวหน้าของระดับโลกเลย
ครับ
จะเป็นไปได้ไหมครับถ้าอย่างในกรณีเอสว่าถ้าณตอนนั้นนะครับเอสได้ไปฝึกอยู่กับเขา ประมาณหลายๆปีแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมเขานี่ คิดว่าเด็กไทย เราจะสามารถที่จะพัฒนา ได้สู้กับเขาได้เลยไหมครับ
คิดว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเด็กผมว่าเด็กไทยเนี่ยเก่ง
ครับ
แต่ว่าการที่เราไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ส่วนใหญ่เด็กไทย ที่ไปซ้อมเมืองนอกเนี่ยคือจะเสียเรื่องวินัยเพราะเหมือนกับว่าตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยพ่อแม่ทำให้ทุกอย่างนึกออกไหมครับคือพ่อแม่ขับรถไปรับไปส่งไปนู่นแต่ที่เมืองนอกอ่ะคือต่อให้เก่งขนาดไหนส่วนใหญ่คือ
อืม
เออมาซ้อมเองมาฝึกซ้อมเอง พ่อแม่จะไม่มานั่งเฝ้ามานั่งจ้ำจี้จ้ำไชถ้าอยากทำทำถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับครับ
แล้ว พอ เด็กไทยหลายๆคนที่อยู่เมืองไทยพ่อแม่ทำให้ทุกอย่าง พอไปอยู่ได้ทุนไปเรียนเมืองนอกปุ๊บ มันจะเริ่มรู้สึกอิสระแล้วนึกออกไหมครับคือได้ออกจากอ้อมอกพ่อแม่ไปแล้วอาจจะเป็นส่วนใหญ่พวกที่ไปเนี่ยจะเป็นช่วง
อืมครับ
วัยรุ่นด้วยโตด้วยอาจจะแบบถ้าเป็นอย่างเป็นผู้หญิงก็รักสวยรักงามอย่างเป็นผู้ชายก็อาจจะติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องวินัยเนี่ยเรื่องวินัยเนี่ยบางทีผมว่าคนไทยยังสู้
อืมครับผม
เมืองนอกไม่ได้
อ่าครับ
อย่างถ้าเมืองนอกเขาตั้งใจทำอ่ะเขาทำจริงจังแต่ว่า อย่างคนไทยเนี่ยพอไป ปุ๊บ คิดว่าโอเคเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วก็ปล่อยไปเลยอย่างนั้นนะครับ
อืมครับแสดงว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติของเด็กเด็กไทย
อืม ใช่ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนใช่
เราก็จะอาจจะต้องมาช่วยกันใช่ตรงนี้อาจจะมาช่วยกัน เพราะว่าอย่างที่ของโครงการของเราอะครับเอ็ดครับก็คือ
ครับ
เราก็จะมีทุนการศึกษานะครับ ของมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเนี่ย
ครับ
เพื่อไปส่งเสริมเขาในเรื่องของ ทั้งการเรียนและกีฬาซึ่งแต่ก่อนนะครับอย่างของพวกเราเนี่ยคือเหมือนการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างยากมากๆครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับไม่มีคนแนะนำว่า ให้คุณไปเรียนด้วยทุนสิมันจะได้ คุณจะได้ฝึกฝนกีฬาด้วยพร้อมเรียนไปด้วยอย่างที่พวกเราเคยได้รับกันนะครับ
ครับ
อันนี้ผม
ใช่ครับ
ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมาช่วยกัน นะครับ สร้างหนึ่งสร้างแรงบันดาลใจนะครับปรับเปลี่ยนทัศนคติเพื่อให้เขาเนี่ย
ครับ
ได้ไปเรียนรู้ นะครับกับ
ครับ
สถาบันที่สนับสนุนแล้วก็ ส่งเสริมกีฬาเพื่อสักวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะกลับมาเป็น เอสต่อลาภคนที่สองใช่ไหมครับอาจจะมีอย่างนี้เลย
ครับ
แต่ว่าคิดว่าอย่างนั้นมีความเป็นไปได้
ครับ
มากน้อยขนาดไหนครับ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้เลยนะครับ ครับ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้คือการไปผมว่าเดี๋ยวนี้การไปต่างประเทศเนี่ยคือมันไม่ได้ดูห่างไกลเหมือนเมื่อก่อนอย่างสมัยผมไปเนี่ย คือกว่าจะติดต่อกันเรื่องโรงเรียนเสร็จเรื่องทีมว่ายน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องส่งแฟกซ์แล้วก็ ต้องแฟกซ์ไปกว่าเขาจะแฟกซ์กลับมาตอบเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้คือมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบเราคุยกันง่ายนิดเดียวอย่างสมมุติ
อ่าครับ
เมื่อก่อนผมไปเนี่ยผมคุยกับพ่อแม่ อาทิตย์ละครั้งโทรมาครั้งละประมาณ 5 นาที10 นาทีไม่เกินนี้เพราะค่าโทรศัพท์มันแพงแต่เดี๋ยวนี้คือการไปต่างประเทศผมว่ามันไม่ได้ดูไกลเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าอาจจะเพราะโลกมันแคบขึ้นแล้วก็
ครับ
มันก็ยังติดต่อคนที่บ้านก็เหมือนอยู่ยังเหมือนอาจจะเหมือนอยู่ในกรุงเทพเลยก็ได้เพราะว่ามันติดต่อกันได้ตลอดเวลาคุยกันได้ตลอดเวลามันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาเหมือนเมื่อก่อนหรือว่า
อืม ครับ
ไปแล้วจะต้องลำบากโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
อ่าครับ
ผมว่าทุกวันนี้ไปต่างประเทศถ้าเด็กไทยไปต่างประเทศเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคขึ้น
อืมครับก็คือจะเป็นประโยชน์กับวงการกีฬาบ้านเรา
ครับ
แน่นอน เขาให้เขากลับมา ให้เขากลับมาเนี่ย อาจจะ มาเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นตัวเลือกให้กับทีมชาตินะครับหลายๆ
ครับ
หลายๆประเภทกีฬานะครับซึ่ง
ใช่ครับแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็จะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายขึ้นเพราะมันเหมือนอยู่ใกล้คนในครอบครัวด้วย
ผมว่า อ่าครับ
ใช่ครับ
โอ้ดีเลยครับครับก็ หวังว่าโครงการของเราอะนะครับก็อาจจะ มีน้องๆนักว่ายน้ำ นะครับ
ครับ
ที่จะ ส่งไป ได้รับทุนการศึกษานะครับส่งไป เรียนต่อที่ประเทศอเมริกานะครับด้วยความสามารถ
ครับ
ทางกีฬาว่ายน้ำนะครับก็ต้องอาจจะต้อง
ครับ
ฝากเอสนะครับเชิญชวนแล้วก็บอกนะครับกับทางกลุ่มผู้ปกครองและน้องๆที่สนใจในเรื่องของกีฬาว่ายน้ำเลยครับ
ครับ สำหรับ น้องๆกับผู้ปกครองที่ สนใจในกีฬาว่ายน้ำแล้วก็อยากจะแบบ เรียกว่าไงว่ายน้ำให้ได้ดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยครับผมว่า สิ่งสำคัญเลยคือ หนึ่งคือสำหรับผู้ปกครองก่อนผู้ปกครองต้องเข้าใจโค้ช ผู้ปกครอง เหมือนผู้ปกครองมีหน้าที่ support อย่างเดียว ลูก สมมติว่าลูกหลานเราจะว่ายได้ยังไงหรือว่าโค้ชจะวางโปรแกรมยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้ปกครองมีหน้าที่ support แต่ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ เท่าที่อันนี้อาจจะแบบเท่าที่ผมเจอนะครับผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
บางทีเนี่ยจะเหมือน มาเป็นโค้ชเอง คืออาจจะแบบเชื่อใจโค้ชครึ่งนึงไม่เชื่อใจโค้ชครึ่งนึงก็มาแนะนำโค้ชว่าต้องทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิคือจริงๆอ่ะ
อืม
การที่โค้ช วางโปรแกรมอะไรมาทุกอย่างเนี่ยคือเขาคิดมาดีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะเห็นผลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันเดียวปุ๊บเห็นผลเลยคือเราต้องค่อนข้างจะต้องอดทน แล้วก็ผู้ปกครองสำหรับผู้ปกครองสำคัญเลยคือต้องอดทนครับ
อืม
แล้วก็สำหรับน้องๆเนี่ย
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องเชื่อมั่น เหมือนคิดให้คิดตลอดว่าเราทำได้ แต่ว่าคิดแล้วก็ต้องทำจริงๆนะครับคือ การที่เราจะทำได้เนี่ยคือเราต้องซ้อมหนักเราจะต้องคิดเราจะต้อง มีเป้าหมายด้วย ว่าเรามีเป้าหมายอะไรคือไม่ใช่คิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเราจะต้องได้เหรียญทองแต่เราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อยากให้
อืมครับ
อยากแล้วก็ต้องอยากให้น้องๆเนี่ย เชื่อมั่นแล้วก็สนุกไปกับมันครับว่ายน้ำไม่
อืมครับผม
ว่ายจริงๆว่ายน้ำสนุกไม่ยากเลย
อืมครับผมโอ้วันนี้ก็ นะครับก็โอ้ขอขอบคุณเลยนะครับเอสครับ
ครับ
ที่มา พูดนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในเรื่องของกีฬาว่ายน้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยในอนาคตนะครับ เราอาจจะมี ต่อลาภคนที่สองนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในกีฬาว่ายน้ำ นะครับแล้วก็ นะครับ กลับ แจ้งทางผู้ปกครองนะครับ ถ้าสนใจจะส่งลูกหลานนะครับที่สนใจนะครับเรื่องกีฬาว่ายน้ำจะฝึกทักษะ พื้นฐานอย่างถูกต้องนะครับก็ติดต่อได้ที่ เพจของเราแล้วก็เพจของทางคุณเอฟต่อลาภได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ ทาง <coughs> The Agency College Recruit นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณเอสต่อลาภเสฏฐโสธรนะครับไว้ณที่นี้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันใน
ครับ ครับ
episode 2ของต่อลาภอีกทีนึงนะครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม